สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอสถิติและก็ตัวเลขที่น่าสนใจของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พร้อม Head to Head กับทีมเกาหลีใต้ ก่อนพบกันในวันที่29มิถุนายนนี้เพื่อลุ้นเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายหากวีคที่3นัดแรกเราสามารถประเดิมชัยพร้อมคว้า3คะแนนเหนือเกาหลีใต้ได้ โอกาสในการเข้ารอบก็จะสดใสยิ่งขึ้น นัดนี้ทีมสาวไทยน่าจะฟูลทีมแล้วคงขาดเพียงทัดดาวนึกแจ้งเท่านั้น ที่ยังคงฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่ นัดแรกนี้นะครับสาวไทยจะพบกับทีมอันดับสุดท้ายอย่างเกาหลีใต้ ที่ยังไม่ชนะใครเลย ในวันที่29มิถุนายนเวลา 21.00 น.สถิติก่อนเจอกันของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไร เกาหลีใต้ก็คงไม่ยอมง่ายๆหวังคว้าคะแนนแรกจากทีมสาวไทยเช่นกัน แล้วอะไรกันล่ะที่จะทำให้สาวไทยผ่านเกาหลีใต้ไปได้ ลองไปดูกันนะครับ ทีมสาวไทยนะครับอันดับที่8จะโคจรมาพบกับสาวเกาหลีใต้อันดับ16ในตารางเนชั่นลีก ทีมไทยมี12คะแนนแข่งไป8นัดชนะ4นัดแพ้4นัด ได้ไป17เซตเสียไป16เซต ทางด้านเกาหลีใต้ยังไม่มีคะแนนเลย แข่งไป8นัดแพ้รวด ได้ไป1เซตเสียไป24เซต หากดูค่าเฉลี่ยของเซตที่ได้แล้วก็เสียสาวไทยจะได้เฉลี่ย 2.125 เซตต่อเกม แล้วก็เสียไป2เซตต่อเกม ส่วนเกาหลีใต้มีค่าเฉลี่ยการได้เซตน้อยมากอยู่ที่ 0.125 เซตต่อเกม แต่เสีย3เซตทุกเกม ค่าเฉลี่ยนี้อาจมองได้ถึงเกมบุกที่มีปัญหาแล้วก็เกมรับที่มีปัญหาเช่นกัน ทีมสาวเกาหลีใต้นะครับแพ้มาทั้งหมด8นัด แล้วก็จะเป็นการแพ้3นัดรวด7เกม และจะแพ้1ต่อ3เซตเพียง1เกมเท่านั้น โดยเกมที่ได้มา1เซตล่าสุดเป็นเกมที่พบกับตุรกีเมื่อวันที่20มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง เป็นเพราะว่าเกาหลีใต้เริ่มดีขึ้นเหรอ หรือตุรกีไม่ส่งตัวหลักในเซตแรก ซึ่งหลังจากที่ได้เข้าไปดูรายละเอียดแล้วนะครับก็ดังเป็นที่กล่าวมาตุรกีไม่ได้ส่งกัปตันทีมหมายเลข14แล้วก็เซตเตอร์หมายเลข3ซึ่งเป็นตัวหลักในทุกๆเกมลงในเซตแรกนะครับ หลังจากนั้นในเซตที่2ก็ปรับแก้เกมแล้วก็กลับมาชนะรวด3เซตแถมเป็นการชนะแบบคะแนนไม่ถึง20คะแนนเลยในแต่ละเซต อีกสถิติตัวเลขที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเกาหลีใต้ทำคะแนนน้อยมากในแต่ละเซตที่แพ้ไป จาก24เซตที่ได้มา1เซตนะครับที่แพ้ไปจะมีเซตที่ได้ถึง20คะแนนเพียง8เซตเท่านั้น ที่เหลือ16เซตจะทำคะแนนไม่ถึง20คะแนน ส่วนทีมสาวไทยที่ผ่านมา8นัดก็ถือได้ว่าเป็นสาวสายแกร่งเลยก็ว่าได้ จำนวนเซตที่เล่นเยอะมาก ชัยชนะ4นัดที่ได้มานั้นเป็นการชนะ3-0เซต2เกม ชนะ3-2เซต2เกม ส่วนเกมที่แพ้จะแพ้0-3 เซต 1 เกม 1-3 เซต 1 เกม แล้วก็2-3 เซตถึง 2 เกม ต้องยอมรับว่าสาวไทยต้องใช้พลังงานในการแข่งขันเยอะมาก เพราะต้องแข่งรวมทั้งหมด 33 เซตเลย ซึ่งหากเป็นปกติแพ้ชนะกัน 3-0 เซต แข่ง 8 นัดก็น่าจะแข่งรวม 24 เซต หรือหากแพ้ชนะกัน 3-1 เซต ก็ยังแข่งไป 32 เซต ซึ่งถือว่ามากแล้ว แล้วก็เหนื่อยมากด้วย ก็ถือว่าสาวไทยผ่านบททดสอบในเรื่องของพละกำลังได้แน่ แต่หากมองจากเกมการแข่งขันเนชั่นลีก ค่อนข้างหนักเลยเพราะว่าต้องแข่งขันเกือบทุกวัน ดังนั้นทีมใดมีการบริหารจัดการเรื่องการหมุนเวียนผู้เล่นได้ดี หรือมีตัวสำรองที่มีศักยภาพใกล้เคียงตัวจริง ก็น่าจะสามารถยืนระยะได้มากขึ้น ข้อสังเกตของทีมลูกยางสาวไทยก็คือ หากลงแข่งขันหลังช่วงเบรก2นัดแรกจะทำผลงานได้เรียกว่าเลิศหรูอลังกา แต่หลังจากนั้นก็จะมีการ drop ไปบ้าง แต่บางนัดก็เอาตัวรอดมาได้ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ เมื่อใดที่สาวไทยเสียเซตให้คู่แข่ง เซตที่มีคะแนนมากกว่า 20 คะแนน จะมี 6 เซตจาก 13 เซตที่แพ้ถือว่าไล่กันได้แบบสูสีกับคู่แข่งเลย ชัยชนะ 4 นัดที่ได้มา และการได้อีก 2 เซตในนัดที่แพ้ 2-3 เซตนั้น มาจากการทำคะแนนที่โดดเด่นของ 3 แนวรุกสาวไทย อย่างชัชชุอร พิมพิชยา แล้วก็อัชราพร ทั้ง 3 คนทำคะแนนติดอันดับท็อป 15 ของการแข่งขัน 2 เลกแรก โดยชัชชุอรทำไป 155 คะแนน อันดับที่ 4 พิมพิชยาทำไป 146 คะแนน อันดับที่ 5 และอัชราพรทำไปอีก 109 คะแนน อันดับ 13 รวมคะแนนทั้งสิ้นที่ 3 สาวไทยคนนี้ทำไปถึง 410 คะแนน เฉลี่ย 51.25 คะแนนต่อนัดเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับผู้เล่นทำคะแนนสูงสุดของเกาหลีใต้ก็คือ คังโซวีทำไป 58 คะแนน คิมฮีจินทำไป 51 คะแนน ชุงฮูยองนะครับทำไป 45 คะแนน รวมทั้ง 3 คนทำได้ 154 คะแนน ถือว่า 3 ประสานสาวไทยทำคะแนนมากกว่าแนวรุกเกาหลีใต้เกือบๆ 3 เท่าตัวเลยทีเดียว ที่สะดุดตาในการทำคะแนนอีกอย่างก็คือ ชัชชุอรสามารถทำคะแนนได้จากการบล็อกถึง 22 คะแนน มากกว่าเฮอร์บอตโคกะ แล้วก็หลี่ยิงหญิงด้วยซ้ำ อีกทั้งการบล็อกของชัชชุอรยังเกือบเทียบเท่า 3 แนวรุกของเกาหลีใต้ที่รวมกันทำไปถึง 23 บล็อก โดยชุงฮูยองทำไปสูงสุด 12 บล็อก และก็การทำบล็อกของชัชชุอรก็ยังติดอันดับที่ 5 ของเนชั่นลีกอีกด้วย และที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือเซตเตอร์ของทีมไทย พรพันธ์เกิดปาดหลังจบ 2 เลกแรกมีสถิติอันดับที่ 1 ด้วยการเซตประสบผลสำเร็จสูงสุด 290 ครั้ง และก็มีค่าเฉลี่ยความสำเร็จสูงสุดอยู่ที่ 36.25 ต่อแมตช์ ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม 3 แนวรุกของไทยถึงติดอันดับการทำคะแนนสูงสุดทั้ง 3 คน ทั้งนี้ยังมีการเสิร์ฟทำคะแนนของพิมพิชยาที่ติดอันดับ 2 ชัชชุออนติดอันดับที่ 7 ในการรับบอลและอัชราพรติดอันดับ 11 ชัชชุออนติดอันดับ 13 ในการขุดบอล ทางด้านเซตเตอร์สาวเกาหลีใต้อย่างยูมไฮซอนติดอันดับ 12 มีค่าการเซตสำเร็จอยู่ที่ 135 ครั้ง เฉลี่ยความสำเร็จอยู่ที่ 16.88 ต่อแมตช์เท่านั้น พรพันธ์ดีกว่ามากกว่า 1 เท่าตัว การรับบอลติดอันดับ 16 แล้วก็ 17 คือโซวีแล้วก็ซองอา การขุดบอลก็ไม่ได้โดดเด่นมากนัก จะมีฮันดาเฮอยู่ที่อันดับ 41 แล้วก็โดลันอยู่อันดับที่ 53 Head to Head นะครับของการเจอกันทั้ง 2 ทีม ที่เจอกันมาทั้งหมด 16 เกมล่าสุดในทุกรายการ ทีมลูกยางสาวไทยชนะไป 7 ครั้ง แพ้ไป 9 ครั้ง โดยเป็นการชนะ 3 เซตรวดไป 3 เกม ชนะ 3-1 เซตไป 2 เกม แล้วก็ชนะ 3-2 เซตไป 2 เกม ส่วนทางเกาหลีใต้ชนะทีมไทย 3 เซตรวดไป 4 เกม ชนะ 3-1 เซตไป 3 เกม แล้วก็ชนะ 3-2 เซตไป 2 เกม คู่นี้สถิติที่เจอกันของทั้งคู่ค่อนข้างสูสี แต่ทางเกาหลีใต้จะดูดีกว่าเล็กน้อย แต่ 5 นัดล่าสุดทีมสาวไทยเอาชนะไป 3 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัด โดยการแพ้ 2 นัดเป็นการแพ้ 2 นัดล่าสุดอีกด้วย สถิติที่กล่าวมาข้างต้นนี้ อาจไม่มีผลกับการแข่งขันในวันที่ 29 มิถุนายนนี้เลยก็เป็นไปได้ เนื่องจากทั้งสองทีมมีการปรับโครงสร้างผู้เล่นของทีมไปอย่างมากมาย โดยที่ทีมเกาหลีใต้ก็ไม่มีคิมนะครับกำลังหลักของทีมที่เลิกเล่นทีมชาติแถมยังเปลี่ยนโค้ชใหม่มาเป็นกอนซาเลสชาวสเปนอีกด้วยสำหรับทีมสาวไทยก็ไม่มีเจ็ดเซียนที่เลิกเล่นทีมชาติแล้ว ดังนั้นทั้งสองทีมก็ถือว่าต้องปรับเกมปรับทีมกันอย่างมาก แต่ทีมสาวไทยอาจได้เปรียบอยู่บ้างเนื่องจากมีโค้ชด่วนคุมทีมอยู่ แถมน้องๆรุ่นใหม่ในทีมที่ก้าวขึ้นมาแทนรุ่นพี่ได้อย่างยอดเยี่ยม สถิติที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องรอง แต่ความสามารถที่ผ่านมาทั้ง 8 เกมได้ถูกบันทึกลงไปในสถิติของเนชั่นลีกแล้ว ด้วยสถิติปัจจุบันที่เหนือกว่า ผู้เล่นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทีมเวิร์กที่สุดยอด ซึ่งหากดูจากผลงานของทีมแล้วก็ของแต่ละผู้เล่นก็ถือได้ว่าทีมสาวไทยไม่เป็นรองอะไรเลย เผลอๆดีกว่าด้วย หากเล่นไปตามฟอร์ม เกมรุกที่โดดเด่น เกมรับที่เหนียวแน่น เสิร์ฟจี้ทำคะแนนแล้วก็ไม่ประมาท เต็มที่กับเกมแรกของการเริ่มต้นในเลกสุดท้าย เชื่อเลยว่า ทีมสาวไทยสามารถจะผ่านทีมสาวจากแดนกิมจิไปได้แบบไม่ยากเย็น แล้วจะสร้างความมั่นใจและก็โอกาสในการเข้ารอบมากยิ่งขึ้น ก่อนไปพบกับโดมินิกันเพื่อการันตีในการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย แบบปราศจากการอาศัยลมหายใจของทีมอื่นๆ อีกด้วย